สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่วะ14วันที่14นะคะ วันเสาร์ที่14กันยายน2567นะคะ หลังจากเมื่อคืนฝนตกนะคะ เราก็มาดูนาที่บ้านหนองม่วงตะหิงนะคะตำบลห้วยแคนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาจ้า มาดูนากันนะจ๊ะหลังจากที่เมื่อเช้าเราไปดูนาที่ บุรีรัมย์มานะจ๊ะ ซึ่งบุรีรัมย์ฝนก็ไม่ตกนะจ๊ะห้วยแถลงก็พอๆกัน แต่นาเราก็ได้อานิสงส์จากน้ำจากป่าอ้อยนู่นนะคะ ที่เขาไม่ค่อยได้ใช้น้ำเขาก็ปล่อยน้ำมาให้นะจ๊ะ ก็มีน้ำนะคะ ทั่วนาแล้วนะจ๊ะ ก็มีหญ้าบ้างนะคะ ตรงที่ฉีดยามันก็ตาย ตรงไหนยาโดนก็ตาย ตรงไหนไม่โดนมันก็ไม่ตายจ้า ดูนะคะ เขียวขจีแล้วนะคะ ดู พอข้าวไม่มีหญ้ามันก็ดูสวยงามค่ะ แล้วก็ในน้ำนี่มันไม่ได้ขังนะ ตรงนี้เห็นไหม แต่พอได้น้ำฝนมานิดนึงนะคะเขาก็ดีนะคะ เริ่มเขียว สวยแล้วนะคะ โอ้เดินไม่ได้เลยค่ะ ดูนะคะ เละจ้าจอดรถไว้ตรงนู้น แล้วก็ ไม่เอาหินคุกมาใส่หรอกค่ะ ใช้อย่างนี้แหละ พอเดินได้อยู่